สวัสดีค่ะ พบกับยามในรายการ POP CULTURE ค่ะ รายการที่รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมบันเทิงจากทั่วทุกมุมโลกมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ผืนผ้าคือหนึ่งสิ่งนะคะที่แสดงถึงเอกลักษณ์ของความเป็นไทย ผ่านการรังสรรค์ถักทอลวดลายออกมาได้อย่างงดงาม ดังเช่นความงดงามของผ้าบาติกค่ะ ที่ได้รับการออกแบบจากการวาดจากฝีมือและเทคนิคของกลุ่มชาวบ้านที่เข้าร่วมโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าไทยร่วมสมัย ชายแดนใต้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ กับงานนิทรรศการนี้ค่ะ Contemporary Southern Batik ซึ่งในงานนี้แสดงเอกลักษณ์ของความเป็นไทยออกมาได้อย่างงดงามแล้ว ยังแสดงให้เห็นถึงศักยภาพความงดงามของผ้าบาติกอีกด้วยค่ะ โดยผ้าแต่ละผืนนั้นจะสวยงามและงดงามสักเพียงใด เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ
จากผืนผ้าสีสันสดใส มีลวดลายประณีตงดงาม ที่สะท้อนถึงมรดกทางวัฒนธรรมดั้งเดิม อันเป็นสมบัติของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ เหล่านักออกแบบได้บรรจงสร้างสรรค์เสื้อผ้าที่เต็มไปด้วยอารมณ์ร่วมสมัย กับงานนิทรรศการที่มีชื่อว่า Contemporary Southern Batik เพื่อแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของผ้าบาติก รวมถึงฝีมือและก็เทคนิคของชาวบ้านที่เข้าร่วมโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าไทยร่วมสมัยชายแดนใต้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ ทางกระทรวงวัฒนธรรมนะครับได้เล็งเห็นถึงคุณค่าของความหลากหลายทางวัฒนธรรมที่มีในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยเฉพาะมรดกทางภูมิปัญญาประเภทสิ่งทอ สำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรม จึงกำหนดจัดโครงการนี้ขึ้น เพื่อส่งเสริมแลกเปลี่ยนประสบการณ์และองค์ความรู้ด้านศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น และศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัย ระหว่างศิลปินผู้สืบสานภูมิปัญญาการสร้างสรรค์สิ่งทอนักออกแบบเครื่องแต่งกายร่วมสมัย รวมถึงประชาชนเยาวชนรุ่นใหม่ในท้องที่ และเพื่อต่อยอดการสร้างสรรค์สิ่งทอให้ตรงกับความต้องการของตลาดและกระแสแฟชั่นนะครับ จึงได้เสื้อผ้าออกมาทั้งหมด สิบสอง ชุด จากนักออกแบบ สี่ ท่าน ได้แก่ คุณธีระฉันทสวัสดิ์ คุณวิชรวิทย์อัครสันติสุข คุณสรัญรัตน์พันจิระเจริญ และคุณเทพธิวาเทวกุลณอยุธยาครับ
ทางกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ แล้วก็สำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยเนี่ยเขาเล็งเห็นถึงว่า สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมีวัฒนธรรมการทำผ้าบาติกเนี่ยที่สืบทอดกันมานานแล้วก็ทีนี้เขาก็อยากจะพัฒนาให้มันเกิดขึ้นมีความร่วมสมัยมากขึ้นเนี่ยค่ะใช่ค่ะแต่ละแต่ละคนแต่ละกลุ่มบาติกเนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์แต่เฉพาะตัวไม่เหมือนกันเลยค่ะ อันนี้เอกลักษณ์เขาจะเป็นงานเขียนมือการลงสีด้วยมือเอ่อการทุกอย่างทำเป็นเขียนมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้งหมด inspiration เนี่ยมันมาจากลายสตอเฉยๆเองแล้วเราจับคู่สีให้มันดูมีความสดใสน่ารัก แล้วจริงๆแล้วคู่สีนะคะจริงๆเดี๋ยวนี้มันมีการกำหนดเทรนด์มาแล้วเราก็สามารถใช้เทรนด์ตรงนี้เอามาร่วมกันกับผู้ประกอบการว่า เทรนด์สีประมาณนี้นะกำลังอยู่ในช่วงที่ช่วงนี้เขากำลังฮิตกันกำลังอยากใส่กันอะไรเงี้ยค่ะก็โครงการนี้มีตั้งแต่วันจัดมาตั้งแต่วันที่สองนะคะแล้วก็ถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดหยุดที่หอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนินค่ะปิดทุกวันจันทร์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะเปิดตั้งแต่สิบโมงถึงหนึ่งทุ่มก็ยังไงก็เชิญชวนมาดูนิทรรศการกันได้ค่ะ
เราถามกลุ่มว่าเรามาวันนี้เราได้อะไรทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวหรือว่าเออวัยรุ่นก็ใส่ได้นะของพวกเราก็แสดงว่านักออกแบบนี่มาถูกทางแล้วมาให้ความรู้เราก็ดีใจนะดีใจแล้วก็อยากให้ ทางนี้ต่อยอดให้เรานะครับโดยจัดเป็นงานอีเวนต์อะไรต่างๆนะครับเพื่อเพื่อประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนก็ได้รับรู้ว่าเนี่ยบาติกทุกวันนี้มีอย่างนี้แล้วนะก็ขอเรียนเชิญนะ พูดง่ายๆว่ากลุ่มวัยรุ่นนะกลุ่มวัยรุ่นหรือเยาวชนนะครับหันมา มองผ้าบาติกสักนิดนึงนะครับ มันจะเป็นรูปแบบของผ้าไทยๆนะครับแต่เรา สามารถที่จะออกแบบให้วัยรุ่นเยาวชนเนี่ยใส่ได้นะครับเท่ได้ด้วยผ้าบาติกครับผม
โดยเสื้อผ้าทั้ง สิบสอง ชุดนะครับ จะถูกนำมาจัดแสดงบนหุ่น ประกอบกับป้ายแสดงข้อมูลเกี่ยวกับกลุ่มศิลปินผ้าบาติก แบ่งตามจังหวัดทางภาคใต้ เพื่อให้นิสิต นักศึกษา ประชาชน และผู้ที่สนใจ ได้สัมผัสกับผลงานหัตถกรรมอันทรงคุณค่า และสะท้อนอัตลักษณ์ทางศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นได้อย่างใกล้ชิด ที่จะทำให้คุณรู้ว่าผ้าไทยก็ทันสมัยได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งนิทรรศการ Contemporary Southern Batik จะจัดแสดงตั้งแต่วันที่ สอง ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้นะครับ ที่หอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนิน ถนนราชดำเนินกลางครับ
นับว่าเป็นการสร้างสรรค์ผลงานจากผืนผ้าออกมาได้อย่างงดงามจริงๆนะคะและแสดงให้เห็นเอกลักษณ์ของความเป็นไทยของเราได้อย่างเต็มที่เลยค่ะแต่สำหรับในช่วงหน้าค่ะยังมีอีกหนึ่งประเพณีที่แสดงถึงเอกลักษณ์และขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยเราออกมาได้งดงามไม่แพ้กันนะคะนั่นก็คือเรื่องราวของมหาสงกรานต์ค่ะกับเทศกาลที่ทุกคนรอคอยเรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนั้นอดใจรอสักครู่ค่ะ กลับมาอยู่กันต่อใน Pop Culture ค่ะ หวนกลับมาอีกครั้งแล้วนะคะ กับเทศกาลที่หลายๆท่านคงรอคอยกันอยู่ กับเทศกาลมหาสงกรานต์นั่นเองค่ะ เทศกาลแห่งความชุ่มฉ่ำและสำราญใจค่ะ ซึ่งในเทศกาลนี้ก็มีการจัดกิจกรรมที่แสดงถึงขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมไทยของเราออกมาได้งดงามมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นสาดน้ำสงกรานต์หรือว่าการเข้าวัดเพื่อที่จะไปสรงน้ำพระพุทธรูป หรือก่อพระเจดีย์ทรายค่ะ แล้วก็ยังเป็นการรวมญาติหรือว่ารวมผู้ที่เดินทางไปยังที่ไกลๆให้กลับมาสู่ที่บ้านนะคะ เพื่อไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ที่เราเคารพ และอีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือเรื่องราวของนางสงกรานต์นั่นเองค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นคติความเชื่อตั้งแต่โบราณเป็นตำนานของสงกรานต์เลยล่ะค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราจะมาบอกเล่าความเป็นมาของเทศกาลมหาสงกรานต์นี้นะคะ กับรายงานพิเศษที่ทีมงาน POP Culture ทุกคนตั้งใจนำมาฝากคุณผู้ชมในสัปดาห์นี้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ
สงกรานต์ถือเป็นประเพณีของประเทศในกลุ่มเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับที่ได้รับอิทธิพลมาจากเทศกาลโฮลีของประเทศอินเดียที่เป็นการเล่นสาดสีใส่กันคำว่าสงกรานต์มาจากภาษาสันสกฤตแปลว่าก้าวขึ้นหรือเคลื่อนย้ายอันหมายถึงการเคลื่อนย้ายของพระอาทิตย์จากราศีหนึ่งเข้าไปอีกราศีหนึ่งครับสำหรับเทศกาลสงกรานต์ที่ยิ่งใหญ่และมีชื่อเสียงมากที่สุดในสายตาชาวโลกนะครับก็คือประเพณีสงกรานต์ในประเทศไทยของเราจึงทำให้เทศกาลนี้ติดอันดับเทศกาลที่มีสีสันที่สุดหนึ่งในห้าของเอเชียและแม้เราจะนับวันที่หนึ่งมกราคมของทุกปีเป็นวันขึ้นปีใหม่แบบสากลนิยมนะครับแต่ด้วยลักษณะพิเศษและกิจกรรมที่คนในชุมชนได้ถือปฏิบัติสืบเนื่องมาแต่โบราณทำให้ชาวไทยส่วนใหญ่ยังถือประเพณีสงกรานต์เป็นปีใหม่แบบไทยๆที่เป็นเทศกาลแห่งความเอื้ออาทรเกื้อกูลผูกพันซึ่งกันและกันครับ ในเทศกาลสงกรานต์ของไทยเรานะครับก็จะมีวัฒนธรรมและก็กิจกรรมหลากหลายอาทิการก่อพระเจดีย์ทรายเพื่อเป็นการสร้างความสามัคคีและขนทรายเข้าวัดให้พระภิกษุได้นำทรายไปใช้ประโยชน์การทำบุญตักบาตรเพื่อรับขวัญและก็ขอพรการส่งน้ำพระพุทธรูปโดยการนำดอกไม้ธูปเทียนไปบูชาแล้วเอาน้ำอบไปประพรมที่องค์พระเพื่อแสดงความเคารพบูชาและส่งน้ำท่านในวันขึ้นปีใหม่นะครับการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่เพื่อเป็นสิริมงคลในการเริ่มต้นปีรับพรจากผู้ใหญ่ก่อนที่ลูกๆหลานๆจะไปสนุกสนานกับการเล่นน้ำและที่ขาดไม่ได้ของเทศกาลสงกรานต์ในทุกๆปีนะครับก็คือนางสงกรานต์ที่ถือเป็นคติความเชื่ออยู่ในตำนานสงกรานต์อันเป็นเรื่องเล่าถึงความเป็นมาของประเพณีซึ่งนางสงกรานต์ในปีนี้นะครับมีพระนามว่ารากสดเทวีทรงพาหุรัตน์ทัดดอกบัวหลวงอาภรณ์แก้วโมราภักษาหารโลหิตหัตถ์ขวาทรงตรีศูลหัตถ์ซ้ายทรงธนูศรเสด็จนั่งมาเหนือหลังวรวาหะเป็นพาหนะครับ โดยในปีนี้นะครับวันมหาสงกรานต์จะตรงกับวันที่ สิบสี่ เมษายน เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบสี่นาทีสิบสี่วินาทีและวันเถลิงศกจะตรงกับวันที่ สิบหก เมษายนนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีสามสิบหกวินาทีเปลี่ยนจุลศักราชใหม่เป็น หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครับสำหรับไฮไลท์พิเศษของงานสงกรานต์นะครับก็คงไม่พ้นการเล่นน้ำซึ่งการเล่นน้ำนั้นก็ได้รับความนิยมอยู่ทั่วทุกจังหวัดของประเทศไทยเช่นถนนข้าวสารถนนสีลมในกรุงเทพมหานครตัวเมืองจังหวัดขอนแก่นตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่เป็นต้นครับอีกทั้งมหาสงกรานต์ถือว่าเป็นประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ของชาติและสื่อถึงความเป็นเมืองสยามได้อย่างงดงามทีเดียวครับ
พันคลอควันคลอยฟ้าไปค้างไปคาสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุก
รายการ POP Culture ของเราต้องขอสวัสดีปีใหม่ไทยอย่างเป็นทางการด้วยนะคะ กับเทศกาลแห่งความชุ่มฉ่ำสำราญเทศกาลสงกรานต์นี้เองค่ะ ถ้าคุณผู้ชมออกไปเล่นน้ำข้างนอกบ้านก็ขอให้มีความสุขสนุกสนานนะคะ และที่สำคัญระมัดระวังถึงความปลอดภัยด้วยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเวลาของ POP Culture ของเราหมดลงแล้วนะคะ กลับมาติดตามกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะ สองทุ่มสี่สิบนาทีเป็นต้นไป แล้วคุณจะรู้ว่าศิลปะวัฒนธรรมไม่ใช่เรื่องที่น่าเบื่อและล้าสมัยอีกต่อไป สวัสดีค่ะ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวัน